เมื่อคืนฝันอีกแล้ว ฝันเยอะ ฝันแปลก แล้วตื่นมาก็จำได้หมดเลยนะ ความจำเราดีใช่ไหมเนี่ย แต่ทำไมรู้สึกเพลียแปลกๆ รู้ไหม คนส่วนใหญ่จะลืมความฝันไปเกือบหมด แต่บางคนกลับจำได้เป๊ะทุกเช้า ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่าแย่ แต่ก็ไม่ใช่ดีซะทีเดียวนะ
ปกติช่วงที่ฝันเยอะที่สุดคือช่วงหลับแบบ REM sleep ซึ่งถ้าเราหลับลึกดีสมองจะจำไม่ค่อยได้ แต่ถ้าจำได้บ่อยๆ อาจแปลว่าเรานอนไม่ลึกพอ หรือมีบางอย่างไปรบกวนสมองจนมันต้องตื่นระหว่างหลับอยู่เรื่อยๆ เช่น ความเครียด ฮอร์โมนแกว่ง นอนผิดเวลา หลับไม่ต่อเนื่อง แสงจากมือถือก่อนนอน หรือแม้แต่ดื่มกาแฟตอนบ่ายแก่ๆ
แล้วการจำความฝันได้เนี่ย สรุปมันดีหรือไม่ดีกันแน่ จริงๆ มันก็มีทั้งสองด้านนะ
ข้อดี ช่วยทำความเข้าใจตัวเอง คนที่จดจำความฝันได้บ่อยๆ มักเชื่อมโยงได้ว่าเกิดจากอะไร เช่น ความเครียด หรือพฤติกรรมก่อนนอน สร้างแรงบันดาลใจและไอเดีย หลายครั้งที่ความฝันเป็นแหล่งของความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆ เป็นสัญญาณเตือน ความฝันมักเกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความเครียด หรือสิ่งที่เราคิดมากโดยไม่รู้ตัว ข้อเสีย รบกวนคุณภาพการนอนไม่ดี เพราะช่วงที่จำความฝันได้ง่าย มักเป็นช่วงที่ตื่นตื่นหลับหลับๆทำให้สมองพักไม่เต็มที่ และถ้าฝันบ่อย ตื่นกลางดึก หรือฝันร้าย อาจทำให้ตื่นมาเพลีย เพิ่มความกังวล หากฝันร้าย ฝันซ้ำ ฝันแปลกบ่อยๆ อาจทำให้เกิดความเครียดหรือสับสน แล้วจะกระทบอารมณ์ตอนตื่น แยกแยะความจริงกับความฝันยาก บางคนเอาความฝันไปตีความแบบไม่มีหลัก อาจทำให้เกิดความเครียดได้
ดังนั้นการจำความฝันได้ไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีไปซะทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับว่าความฝันนั้นเป็นแบบไหน และมันรบกวนชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่า ถ้าอยากให้สมองได้พักจริงๆก่อนนอน ลองทำตามนี้ดู
เลี่ยงจอมือถือก่อนนอน เข้านอนให้เป็นเวลา ดื่มน้ำอุ่นหรือสมุนไพรเบาๆ เสริมสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมองและเพิ่มสารสื่อประสาทที่ทำให้สงบ เช่น กาบา แอลทีอานีน แมกนีเซียม วิตามินบีรวม โอเมก้า 3 และกินอาหารโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็น เพื่อให้สมองผลิตโดพามีนและเซโรโทนินได้สมดุล
ความฝันไม่ผิด แต่ถ้าฝันแล้วตื่นมาเพลียทุกวัน อันนี้สมองอาจกำลังประท้วงอยู่นะครับ ใครเคยฝันแปลกๆ แล้วจำได้โคตรชัดบ้าง มาแชร์ความฝันสุดเฟี้ยวในคอมเมนต์หน่อย แล้วอย่าลืมกดติดตามรู้ไว้เป็นต่อ จะได้ไม่พลาดเรื่องใกล้ตัวอีกเพียบ อย่างเช่น